เก้า วิธีใช้แล้วก็คุณประโยชน์ที่จะได้จาก Baby Oil มาทำอะไรได้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Wan Makeup อีกแล้วนะคะ ช่องพี่วรรณเป็นช่องรีวิว beauty นะคะ แล้วก็นำสาระความรู้เกี่ยวกับความสวยความงามมาฝากกันค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องพี่วรรณก็ฝากกดติดตามช่องพี่วรรณไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ วันนี้พี่วรรณก็นำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่เชื่อว่าทุกๆบ้านมีติดบ้านแน่นอน แล้วก็น่าจะรู้จักกันมานานแล้วนะคะ มาแนะนำถึงวิธีใช้นะคะ เก้า วิธีใช้ แล้วก็คุณประโยชน์ที่จะได้จากมันนะคะ ตัวนั้นก็คือ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ ตัว Baby Oil นะคะ ตัวที่พี่วรรณใช้อยู่ประจำนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นของแบรนด์จอห์นสันนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าเราจะมีเทคนิควิธีการในการนำจอห์นสัน เบบี้ ออยล์ มาทำอะไรได้บ้างนะคะสำหรับวันนี้พี่วรรณจะนำมาให้ดูกันทั้งหมด เก้า วิธีนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับวิธีแรกเลยนะคะ ที่พี่วรรณชอบนำมาใช้นะคะ เบบี้ ออยล์ แบบนี้นะคะ ในสาย beauty พี่วรรณจะชอบนำมาผสมกับตัวรองพื้นค่ะ เพื่อที่จะให้ได้ผิวที่สวยฉ่ำ glow นะคะ แต่ว่าแนะนำนิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดเราอยากนำมาผสมกับรองพื้น แล้วเนี่ยเราควรจะเลือกรองพื้นด้วยนะคะ ตัวที่พี่วรรณชอบนำมาผสมก็จะเป็นรองพื้นของ Estee ขวดแก้ว Double Wear นะคะ หรือไม่ก็จะเป็นรองพื้นที่มีเนื้อ matte จริงๆนะคะ แล้วก็วิธีนี้นะคะไม่แนะนำสำหรับคนที่มีผิวหน้ามันอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดผิวหน้ามันอยู่แล้วไม่ต้องผสม oil ค่ะ พี่วรรณแนะนำให้ใช้เฉพาะคนที่มีผิวหน้าแห้งนะคะ เราก็จะได้ลุคผิวสวยฉ่ำ glow ด้วยค่ะ แล้วก็ได้ลุคที่บางเบาด้วยนะคะ พี่วรรณเคยทำคลิปให้ดูกันแล้วนะคะ ใครอยากรู้วิธีก็ลองเข้าไปดูนะคะ วิธีที่สองนะคะที่เราจะใช้ตัวนี้นะคะก็คือการนำมาหมักกับผมนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีสภาพผมแห้งแตกปลายนะคะ เราก็สามารถนำมาหมักผมนะคะ ก็หมักทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งก่อนสระผมก็ได้ค่ะ เน้นไปที่บริเวณปลายผมนะคะ ก็จะสามารถช่วยรักษาปลายผมที่แห้งแตกปลายได้ด้วยค่ะ วิธีที่สามนะคะที่จะนำมาใช้ได้ดีเลยก็คือการนำมาสครับผิวหน้าค่ะ วิธีการสครับผิวหน้านะคะ พี่วรรณก็จะนำมาผสมกับผงถั่วเขียวนะคะ เมื่อผสมแล้วเนี่ยก็จะนำมาขัดหน้านะคะ เพื่อผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าเราดูกระจ่างใสขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ผิวที่ตายไปแล้วก็จะหลุดไปด้วยนะคะ วิธีที่สี่นะคะที่นำมาใช้นะคะก็คือนำมาทาบำรุงเล็บของเรานะคะ โดยเฉพาะคนที่ขาดวิตามินนะคะ ตรงบริเวณเล็บของเราแล้วก็จมูกเล็บของเรานะคะ ก็จะมีแบบเป็นผิวที่แบบเป็นขุยๆนะคะ เป็นแผลด้วยนะคะ บางทีเราก็สามารถนำมาทาบำรุงผิวบริเวณจมูกเล็บแล้วก็เล็บให้ดูมีสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงได้ด้วยนะคะวิธีที่ห้านะคะที่จะนำมาใช้ก็คือการนำมาทาผิวนะคะ หลังการอาบน้ำทุกครั้งนะคะ ก็คือวิธีใช้เวลาเราอาบน้ำเสร็จใช่ไหมคะ ตัวเปียกๆแล้วก็ใช้ผ้าขนหนูนะคะ ซับน้ำออกนิดนึงนะคะ ให้ผิวเรามีความแห้งหมาดๆนะคะ แล้วเราถึงจะใช้ จอห์นสัน เบบี้ ออยล์ นะคะ ทาลงไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้กักเก็บความชุ่มชื้นในผิวเราได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะคะ ใครต้องการทาด้วยครีมบำรุงผิวต่อก็สามารถทาต่อได้เลยค่ะ วิธีที่หกนะคะที่จะใช้นะคะ พี่วรรณก็จะชอบนำมาใช้ล้างเครื่องสำอางบนหน้านะคะ ก็คือว่าหลังจากเราก่อนจะอาบน้ำนะคะ พี่วรรณก็จะใช้ Baby Oil นะคะ เทลงบนสำลีนะคะ เช็ดโดยเฉพาะตัวมาสคาร่านะคะ ตัวนี้แบบแนะนำเลยนะคะ ถ้าเกิดใครใช้มาสคาร่าที่มีความติดทนแล้วก็ล้างยากมากๆเนี่ย ตัวนี้นะคะสามารถล้างออกได้ง่ายเลยนะคะ บางทีพี่วรรณใช้ตัว cleansing ของมันโดยเฉพาะยังล้างไม่ออกนะคะ แต่เมื่อใช้ จอห์นสัน เบบี้ ออยล์ นะคะ เทลงบนสำลีนะคะ แล้วก็ ปิดไว้ตรงบริเวณตาเรานะคะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ แล้วก็ค่อยๆลูดมาสคาร่าออก ล้างออกง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็สามารถนำมาละลายตัวรองพื้นที่หน้านะคะ ออกได้ด้วยนะคะ ก็คือละลายรองพื้นเสร็จนะคะ เราก็ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ กดกดกดซับเอาความมันของมันออกก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะไปล้างหน้านะคะ ก็คือสามารถล้างได้ดี แล้วก็ล้างได้สะอาดมากๆเลยค่ะ วิธีที่เจ็ดนะคะ ที่พี่วรรณชอบนำมาใช้นะคะ ก็คือนำมาทาส้นเท้าที่แตกนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องส้นเท้าแตกเนี่ย สามารถใช้ได้เลยนะคะ ด้วยวิธีการใช้เนี่ยเราก่อนจะทานะคะ เราควรจะ ขัดตรงเซลล์ผิวที่แห้งแตกออกก่อนนะคะ แล้วถึงจะนำ Baby Oil มาทานะคะ แล้วก็เมื่อทาเสร็จนะคะ ให้เราสวมถุงเท้าก่อนนอนด้วยนะคะ เพื่อที่มันจะได้ซึมลงสู่ผิว แล้วก็เวลาเราเดินกลางคืนจะได้ไม่ลื่นล้มด้วยนะคะ วิธีที่แปดนะคะที่พี่วรรณชอบนำมาใช้นะคะก็คือนำมาล้างแปรงแต่งหน้าค่ะพี่วรรณเคยทำคลิป ดี ไอ วาย ให้ดูแล้วนะคะด้วยวิธีการนำ oil มาล้างแปรงแต่งหน้านะคะแต่ว่าแนะนำนะคะแปรงแต่งหน้าที่จะนำมาล้างกับ Baby Oil อย่างนี้นะคะควรที่จะเป็นแปรงแต่งหน้าที่เป็นเนื้อครีมนะคะหรือว่าเป็นเนื้อคอนซีลเลอร์นะคะใครอยากรู้วิธีการล้างแบบนี้นะคะกลับไปดูคลิปเก่าได้ค่ะเดี๋ยวพี่วรรณแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะคะ วิธีที่เก้านะคะวิธีสุดท้ายที่พี่วรรณชอบนำมาใช้นะคะก็คือนำมาทาบริเวณที่เราจะฉีดน้ำหอมนะคะก็คือจุดที่เราฉีดน้ำหอมส่วนใหญ่ก็จะเป็นตรงบริเวณนี้นะคะแล้วก็บริเวณหลังใบหูนะคะ ตรงจุดชีพจรต่างๆนะคะก็คือวันไหนที่เราจะฉีดพรมน้ำหอมนะคะเราก็นำ Baby Oil นะคะไปทาบริเวณนั้นก่อนฉีดนะคะการฉีดแบบนี้นะคะมันก็จะช่วยทำให้น้ำหอมที่เราฉีดลงไปเนี่ยมีความติดทนและก็หอมยาวนานมากขึ้นด้วยนะคะและนี่ก็คือทั้งหมด เก้า วิธีใช้นะคะที่พี่วรรณนำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่นำ Baby Oil ไปใช้ทำอย่างอื่นแล้วได้ประโยชน์เห็นผลก็สามารถมาเม้นเล่าสู่กันฟังตรงใต้คลิปนี้ได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่วรรณก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พี่วรรณบ้างนะคะแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องพี่วรรณไว้ด้วยนะคะจะได้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้พี่วรรณก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามที่เข้ามาใหม่นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ